อุ้ยขอบคุณมาก เอาล่ะ ขออนุญาตเลย เอา แล้วน้องมันเป็นอะไรอะ สูดควันเยอะเกินหรือไง ฮะ โอ้โห บอกแล้วอย่าดมควันเยอะนะครับสำลักควันจนตุย
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
และสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับผมทุกคนนั่นก็คือ Smoke Grenade หรือระเบิดควันนั่นเองนะทุกๆคนที่แบบว่าปาไปเนี่ยจะเกิดควันขึ้นมา แล้วพอเราเข้าไปเนี่ยนะครับผมเราจะเกิดสถานะ Invisible หรือล่องหนนั่นเอง พวกบอทเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเรานะฮะทุกๆคน เอาไว้ใช้พรางตัวก็ได้ หรือเอาไปชุบคนก็ได้นะครับผมทุกๆคน เดี๋ยวจะใช้ระเบิดนี้นะครับผมทั้งเกมเลยจนจบเกมเลยนะครับ มาดูกันว่ามันจะโหดมันฮาและบันเทิงแค่ไหน ไปดูกัน และด่านแรกที่เราเจอเลยเนี่ยนะครับผมเป็นด่าน Contrast โอ้โห แล้วแบบว่าหมอกควันเหมือนกันเลยนะครับ แต่ทำไมมันเสียงมันไม่มีวะทุกคน อ๋อ ลืมเปิดเสียง <laughs> มันจะลืมทุกอย่างไม่ได้นะไอปอ เปิดเลย ค่อนข้างมีชีวิตชีวาหน่อย เมื่อกี้นี่ยังกับหูดับเลยฮะนึกว่ากินหมูดิบ โอ้โห กดเลข2ขึ้นมา แล้วมาดูที่เลข2กันครับ Smoke Grenade นี่เลย เราจะใช้ระเบิดนี่นะครับผมทั้งเกมเลยนะครับ ในการช่วยคนมาดูว่ามันจะ work หรือเปล่า รอบแรกเลยเนี่ยเราทดสอบก่อน เฮ้ย มันก็จะเกิดควันแบบนี้ โอ้แล้วมาถึงเจอบอทยากชิบหายแล้วทุกคน โอ้โห แล้วมันซวยอะไรของลุงปอเนี่ย ตอนนี้คือหาคน โอ้โห แป๊บหนึ่งดังนั้นพรางตัวนารูโตะ วิชาพรางตัวนารูโตะนะครับ และใช้ต่อเนื่องกันไป นี่แน่ บอกเลยว่าทั้งเกมอะ <laughs> ควันขโมงเลยทีเดียว อุ้ยแต่ไม่ได้ดีเราอยู่ในควันนานไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวสำลัก <laughs> มีคนล้มครับ มีคนล้มครับ ปาไปเลย มาช่วยแล้วครับผม ควันยังไม่ทันระเบิดเลยกูล้มก่อนระเบิดแตก โอ้ my god อุ้ยขอบคุณมาก เอาล่ะ ขออนุญาตเลย เอา แล้วน้องมันเป็นอะไรอะ สูดควันเยอะเกินหรือไง ฮะ โอ้โห บอกแล้วอย่าดมควันเยอะนะครับสำลักควันจนตุย มาครับพรางตัว นี่แน่ เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะทุกคน ผีมองไม่เห็นเราอย่างนี้ ชุบคนฟรีด้วยครับ แค่เราไปอยู่ในควัน ผีก็มองไม่เห็น แต่ไม่ใช่แบบนี้นะทุกคนอันนี้ยังไม่ทันได้ปา smoke เลยฮะ <laughs> วันเลย อย่าไล่แต่ผมดิไปไล่คนอื่นบ้างโอ้โห วิธีทำให้ผีมันไปสนใจคนอื่นนะครับ เพียงแค่เราเอาปา smoke ไปแล้วก็อยู่ใน smoke ผีก็ไป หาคนอื่นนะฮะและอยู่แบบนี้จบเกม <laughs> โอ้ย easy มากเลยอะ แต่ว่าผมล้มบ่อยเกินอะทุกคน วิชาพรางตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผีอย่ามาชนผมใน smoke นะ ระเบิดควัน โอ้ อย่างดี ดีเลยดีเลยอันนี้มับ มับเขาหุ้ย มับเขาหุ้ยอย่างนี้ เพื่อนๆ ชุบในสโมกชุบในควันชุบในควัน โอเค เขาไปชุบนอกควัน <laughs> สงสัยควันไม่จำเป็นสำหรับเขานะครับ นะแล้วก็ต้องพรางตัวในควัน อ่าฮะ น้องไม่ต้องไปโอ้โหโอ้โห วางไม่ได้เดี๋ยวโอ้โหเซิร์ฟแหลกจัด โอ้โหพระเจ้าช่วย โอ้ โดนหัวมุมไม่พอคนมาช่วยผมก็ล้มตามโอ้ยใครก็ได้ครับช่วยด้วยครับผม โอ้โห โอ้โหมาเลยมาเลยได้เห็นแบบนี้ก็อุ่นใจ ผมได้เกิดใหม่อีกครั้งขอบคุณมาก พังตัวเลย นึกไม่ออกบอกพังตัวไว้ก่อน คุณพ่อคุณแม่สอนไว้ นะถึงเขาจะบ่นว่าพูดตอนไหนก่อน ใครล้มตรงไหนเอ่ย คุณพี่ล้มตรงไหนอาร์ฟ ข้างในอาเป้า เออจริงด้วยว่ะ พอจะมีคนช่วยแล้ว ว้าย ผีมา พรางตัว คาถานินจานารุโตะอาบูจัมโบอาบูจัมบะ โอเค เรียบร้อย <laughs> โคตรจะ easy ทุกๆคนอย่าลืมไปหาใช้กันก็ไม่ได้แย่มากนะครับแต่ว่ามันเป็นระเบิดที่แบบคนเขาไม่ค่อยนิยมได้ใช้กันแต่ถ้าหากว่าได้ใช้จริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่ามันใช้กันอย่างนี้ก็สนุกเหมือนกันครับทุกๆคนใครที่ไม่ชอบแบบว่าให้ผีมาไล่ตามอะไรอย่างนี้ นะแนะนำเลยนะครับระเบิดนี้ช่วยคุณได้แบบว่าให้ผีนะไปไล่คนอื่นแทน นะครับก็ดีเหมือนกันก็ดีเหมือนกันสำหรับระเบิดนี้ทุกๆคนอย่าลืมไปหาใช้กันนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าหากใครชื่นชอบอะไรยังไงอย่าลืม กดลุยกดแชร์นะครับ ไม่กดไลค์นะครับกดลุยแทนแล้วกันโอเคนะครับผมนะอย่าลืมนะครับสั่งซื้อเสื้อด้วยนะครับผมทุกๆคนลิงก์อยู่ด้านล่างนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับลุงก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ bye bye จ้าบ อ้าว คุณพี่จะมาแย่งชุบผมแบบนี้ไม่ได้ โอ้ย